สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับพบกันอีกครั้งครับกับพวกเราทีมงาน Mountain Gang ครับกับผมหนุ่มนิรันดร์ครับ อ่าวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับที่โซรักซานนะครับ ตอนนี้เวลา ตีสี่ยี่สิบเจ็ดนาทีละ เราจะต้อง รีบ ขึ้นกันไปสู่ข้างบนยอดมันแดชองบงนะครับจะใช้เวลาเดินขึ้นก็ ประมาณสี่ชั่วโมงครับผม ก็ต้องรีบขึ้นให้ทันก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเราจะได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยก็ค่อนข้างจะ แข่งกับเวลาน่าดูเหมือนกันครับอืมวันนี้ คนไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับผมก็ เดินสบายๆ ทำเวลาได้ แล้วยังไงเดี๋ยวค่อยเพื่อนเพื่อนคอยชมอะไรที่สวยงามข้างบนแล้วกันครับ ตอนนี้ก็อากาศ ความเย็นข้างบนก็อยู่ที่ประมาณ ลบสิบองศาครับก็ถือว่า ยังยังไม่หนาวมากนะ ลบสิบองศาสำหรับบนยอดเขาแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือ
ลม
ลมครับผมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกลมจะแรงมากเลยครับผมตามมาด้วยกันครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้เรา ขึ้นมาสู่ที่ความสูง ระดับ หนึ่งพันสองร้อย เมตรแล้วนะครับ เห็นความยากลำบากในการขึ้นมาครับเริ่มเหนื่อยครับตอนนี้หนาวมากเลย อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ ลบแปดถึงลบสิบองศาครับ แล้วก็จะมีละออง อ่า เป็นละอองอ่าคล้ายๆหิมะครับ แต่คงไม่ใช่หิมะ น่าจะเป็นละอองหมอกลอยมาตามลมตลอดเลย จากภาพเราจะเห็นได้ว่าครับว่านักปีนเขาชาวเกาหลีครับ ที่ว่าขึ้น มากันแต่เช้านะครับเดินทางมาแต่เช้าขึ้นไปถึงยอด แดชองบงแล้วก็ เสร็จแล้วก็รีบพากันลงมา เห็นว่าบอกว่าข้างบนหนาวมากครับอยู่นานไม่ได้ ก็ เป็นอันตรายต่อร่างกายครับถ้าถ้าเราอยู่ข้างบนนานๆตอนนี้อุณหภูมิติดลบนี่ไม่ต่ำกว่าลบสิบแล้วครับตอนนี้ แล้วก็มีหิมะตกโปรยปลายมาตลอดเลยแล้วก็ มีสภาพลมแรงด้วยครับ ครับ ตอนนี้ลมแรงมากนะครับ เราใกล้ถึงยอดแล้วนะครับอีกสองร้อยเมตรครับตอนนี้ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เมตรครับ ยิ่งใกล้ถึงที่หมายก็ ยิ่งดูเหมือนไกลมากเลยครับเพราะว่า หนาวมาก แล้วก็ทรมาน รู้สึกว่าหนาวเหน็บไปหมดเลย
เหนื่อยด้วยเหน็บกินด้วย
นักปีนเขาเกาหลีที่เดินลงมาก็เตือนบอกผมว่าข้างบนอันตรายมากให้ ระวังตัวให้ดูให้ดูแลตัวเองเป็นพิเศษ ครับผมยังไงก็สู้ครับต้องขึ้นไปถึงให้ยอดให้ได้เพราะว่าแค่สองร้อยเมตรเองครับ ตามไปดูข้างบนด้วยกันครับว่าจะมีอะไร ครับ
โอเค
สภาพแวดล้อมโดยทั่วตอนนี้ก็ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับขาวโพลนไปหมดเลยครับ สวยครับสวยเหมือนอยู่บนสวรรค์ตอนนี้ <laughs> แต่ว่ารู้สึกเหมือนลงนรกเลยเพราะมันหนาวมาก หนาวจริงๆ บรรยากาศโดยรอบครับผมตอนนี้ เราทำเวลาได้ช้ากว่าที่คิดครับปกติก็จะใช้เวลาสี่ชั่วโมงในการเดินขึ้นถึงยอดครับผม ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งแล้วครับยังไม่ถึงยอดมัน ตอนนี้เราต้องเดินอีกไปอีกอ่า ศูนย์จุดห้า กิโลเมตรนะครับ ก็ห้าร้อยเมตรครับ ระยะทางเดินนะครับ สู่ยอดเขาแดชองบงจุดที่ เป็นจุดพีคจุดสูงที่สุดของภูเขาซอรักซัน ยิ่งใกล้ขึ้นไปถึงยอดเขาก็ ทั้งลมทั้งความเย็น แล้วก็ความสวยงามครับ ไปถึงยอดก็คงจะ อยู่ถ่ายภาพได้ไม่นานครับ อันตรายมาก ตอนนี้เราขึ้นมาที่ความสูง หนึ่งพันหกร้อย กว่าแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าวันนี้สภาพอากาศ เลวร้ายกว่าที่คิดมากครับ ทั้งลมแล้วก็หมอก ปิดบังทัศนียภาพ ในการมองเห็นหมดเลยครับเราไม่สามารถเห็น บรรยากาศข้างล่างวิวข้างล่างเลยครับ ก็ใกล้จะถึงยอดแล้วครับ อีกอีกไม่กี่เมตรครับผมใกล้จะถึงแล้ว ข้างหน้านั้นคือ ที่หมายครับถึงยอดมันนะครับใกล้ถึงแล้ว ยิ่งใกล้ถึงยิ่งเหนื่อย ครับผม และแล้วเราก็ถึงที่หมายจนได้ครับ ข้างหน้านู้นครับ คือจุดที่สูงที่สุดของโซรักซานครับ ยอดเขาแดชองบงครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เมตร จากระดับน้ำทะเล เราทำสำเร็จจนได้อ่าครั้งนี้สำหรับผมเป็นครั้งที่สามครับที่ขึ้นมาตรงนี้แต่ว่าเป็นครั้งแรก ในฤดูหนาวที่ขึ้นมาก็ ความยาก กว่า ช่วงหน้าร้อนเยอะเลยครับช่วงหน้าร้อนขึ้นมาง่ายครับแต่หน้าหนาวเนี่ย ยอมรับจริงๆความโหดครับ ทั้งความหนาวเย็น ที่ตกลงมาแล้วก็ ลมครับค่อนข้างจะแรง ครับผมอันตรายมากครับผมยังไงก็ เรา แค่ มาถ่ายภาพ ที่สามหลักมันที่บอก จุดสูงสุดของยอดเขาแล้วก็ ต้องรีบ อยู่นานไม่ได้จะอันตรายมาก โอเคครับ ครับถึงที่หมาย ป้ายบอกระยะจุดสูงสุดของภูเขาซอรักซานครับแดชองบงหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดเมตร เรามาถึงก็เพื่อถ่ายรูปเสานี้เสาเดียวเลย แล้วก็ตรงเรา ไม่ไหว ครับหลังจากเราขึ้นไปถึงยอดมันแล้วก็เราก็ถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึก แล้วก็ต้องรีบลงแล้วครับเพราะว่า ไม่ไหวครับลมแรงมากลมแรงจน ตัวเราแทบจะ ปลิวตกเขาเลยครับผม คือถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ต้องรีบลงเลยตอนนี้ก็ ลงมาแล้วครับ ลงมาสักนิดเดียว ครับผมยังไงก็ ทุกคนเพื่อนๆโชคดี เราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วครับในการขึ้นภูเขาเดชองบงครับ ครับผม